ว่ากันต่อสลับกันมาดูเรื่องใหญ่ซึ่งเมื่อวานนี้มีมติคณะกรรมการธุรกรรมภายใต้ปปง.คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินมีมติ และเรื่องนี้อาจจะเป็นการกอบกู้สถานการณ์ของรัฐบาลอนุทินหรือไม่ประการใดหลังจากเกิดเพศภัยใหญ่เรื่องภัยพิบัติหาดใหญ่ นั่นก็คือปฏิบัติการยึดอายัดทรัพย์เครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ สำคัญ แม้กระทั่งประเด็นเรื่องของเฉินจื้อกับปิ้นก๊บ รวมถึง เบนสมิธ ท่านผู้ชม นี่ย่อมเป็นเรื่องใหญ่อย่างแน่นอน คณะกรรมการธุรกรรมสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินมีมติ ยึดและอายัดทรัพย์สิน ทั้งประเด็นเรื่องเฉินจื้อกับปิ้นก๊บ ก๊กอานกับเครือข่ายและรวมถึงเครือข่ายเบนสมิธ รวมแล้วเนี่ยกว่าหมื่นล้าน เฉพาะกรณีเบนสมิธซึ่งต้องยอมรับว่าถ้าทำได้แบบนี้ เราเป็นประเทศแรกในโลกนะครับ เราเป็นประเทศแรกในโลกที่ปฏิบัติการยึดอายัดทรัพย์เพราะก่อนหน้า ในส่วนของเฉินจื้อกับปิ้นกรุ๊ปเนี่ยหลายประเทศ อังกฤษอเมริกาสิงคโปร์เกาหลีใต้จำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
ไต้หวัน แต่กรณีเบนสมิธ ยังต่อสู้กันอยู่เลยว่าเขาผิดหรือไม่ประการใด เมื่อวานนี้แถลงออกมาเป็นรายละเอียดระบุนะครับว่าการประชุมคณะกรรมการธุรกรรมมีมติเมื่อวานนี้ ให้ยึดและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดเครือข่ายผู้กระทำความผิดอาชญากรรมเทคโนโลยีในขบวนการสแกมเมอร์ ที่มีลักษณะเป็น
องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ
ในคดีสำคัญ4รายคดี ยึดและอายัดทรัพย์สินรวมแล้วทั้งหมดเนี่ย289รายการ
รวมมูลค่าประมาณ 10,165 ล้านบาท
ผมไม่เรียงลำดับตามปปง.จะเรียงลำดับความน่าสนใจและความสำคัญ รายคดีที่3ยิมเลียก และเบนสมิธ เฉพาะรายนี้เนี่ยมากกว่า 9,000 ล้าน รายคดีนางสาวแตงไทยกับพวก ได้หลอกลวงผู้เสียหายว่าพบข้อมูลการส่งสินค้าซึ่งมีสิ่งของผิดกฎหมายจากเชียงรายไปจีน และผู้เสียหายมียอดเงินในบัญชีธนาคารเกี่ยวพันกับการฟอกเงินผิดกฎหมาย ต้องถูกตรวจสอบบัญชีธนาคาร อันนี้ก็คือแจ้งมาว่าส่งพัสดุไปจีนเชื่อคุณนะ บัญชีคุณต้องถูกตรวจสอบนะเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินสแกมเมอร์ที่หลอกอันนี้นี่แหละ เรื่องนี้ ก็ปรากฏว่าปปง.ระบุว่าสืบสวนเส้นทางการเงิน พบข้อมูลว่านางสาวแตงไทย
ได้รับมอบอำนาจให้ทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชีธนาคารของนายยิมเลียกค่ะ
ยิมเลียกหรือเลียกยิม ซึ่งมีการอภิปรายในสภาก่อนหน้าคงจะจำได้ เป็นประธานธนาคารใหญ่ในกัมพูชา นี่ฮะท่านผู้ชม โดยข้อมูลของปปง.ระบุว่าในยิมเลียก เป็นบุคคลใกล้ชิดกับทายาทเครือข่ายผู้มีอิทธิพลในกัมพูชา ไม่ระบุแต่ใครก็รู้ว่าฮุนเซน เป็นเครือข่ายสแกมเมอร์หลอกลวงผู้เสียหาย เชื่อมโยงกับเส้นทางการเงินของผู้กระทำผิดมูลฐาน พบข้อมูลการทำธุรกรรมนางสาวแตงไทยยังเชื่อมโยงไปยังบุคคลและนิติบุคคลจำนวนมาก รวมทั้ง
มีข้อมูลการโอนเงินไปยังนายเบนสมิธค่ะ
เบนสมิธ สำนักงานปปง.ระบุว่ามีพฤติการกระทำความผิดเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงประชาชน
มีการโอนเงินไปมาระหว่างบริษัทต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ
เสมือนว่า
มีการดำเนินธุรกิจ
และใช้บริษัทในการถือครองทรัพย์สินแทนตนเองและบุคคลใกล้ชิด
ซึ่งเป็นการทำธุรกรรมทางการเงินและการถือครองทรัพย์สินในลักษณะที่มีความซับซ้อนสูง
การนี้
คณะกรรมการธุรกรรมมีคำสั่งให้ยึดและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดจำนวน 66 รายการ
เช่น
ที่ดินห้องชุดหลักทรัพย์ในบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์และเงินในบัญชีเงินฝากธนาคาร
รวมมูลค่าประมาณ
9,279 ล้านบาทค่ะ
นี่ ตัวละครสำคัญในเรื่องนี้คือกรณีของเบนสมิธกับยิมเลียก กลุ่มต่อมา ไอ้ที่โลกเขาขยับมาต่อเนื่องอเมริกาอังกฤษสิงคโปร์เกาหลีใต้ไต้หวัน เรื่องยึดอายัดทรัพย์ เครือข่ายเฉินจื้อกับเป็นกบ รายคดีในเฉินจื้อกับพวกปปง.ได้ตรวจพบข้อมูลเครือข่ายการฉ้อโกงออนไลน์การค้ามนุษย์และการฟอกเงินผ่านสกุลเงินดิจิทัล โดยมีฐานใหญ่ในกัมพูชาเชื่อมโยงกับนายเฉินจื้อกับพวก เป็นผู้ก่อตั้งและประธานกลุ่มบริษัทปิ้นโฮลดิ้งกรุ๊ปหรือปิ้นกรุ๊ป ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจข้ามชาติในกัมพูชา กลุ่มเครือข่ายองค์กรอาชญากรรมในแต่ละคดีมีความเกี่ยวข้องกัน
และใช้วิธีการฟอกเงินที่ได้จากการกระทำความผิดโดยเปลี่ยนสภาพระหว่างเงินตราในแต่ละประเทศกับสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ
การตรวจสอบพบบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในคดีนี้
มีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงถึงกันไปสู่บุคคลที่อยู่ในเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติโดยเป็นขบวนการหลอกลวงในลักษณะ hybrid scam ค่ะ
ใช้การหลอกลวงในหลายรูปแบบหลายขั้นตอนเพื่อ
หลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินผ่านบัญชีเงินฝากธนาคาร
นี่ในการนี้
คณะกรรมการธุรกรรมมีคำสั่งให้ยึดทรัพย์สินเกี่ยวกับการกระทำความผิดจำนวน 102 รายการค่ะ
อาทิเช่น
ที่ดินเงินสดสินค้าแบรนด์เนมและเครื่องประดับ
รวมมูลค่าน้อยไปหน่อยนะ
รวมมูลค่า ประมาณ 373 ล้านบาท
ไม่รู้เกี่ยวกับความเร็วความช้าไหม ทำไมมีอยู่แค่373ล้าน ถ้าเทียบกับกรณีของยิมเลียก กับเบนสมิธอันนั้นเนี่ย
9,000 กว่าล้าน
9,279 ล้าน
ค่ะ
เครือข่ายต่อมาคือรายคดีก๊กอานกับพวก สืบเนื่องจากการจับกุมผู้กระทำความผิดฐานมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติและฟอกเงิน รายนางสาวปริชัดกับพวก กรณีชาลอตจำได้ไหม
น้องชาลอตนะคะ
ชาลอตออสตินผู้เสียหายมิสแกรนด์ใช่ไหม
ที่ถูกคนร้ายหลอกอะค่ะแล้วเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะสืบสวนขยายผลพบความเชื่อมโยงกลุ่มผู้กระทำความผิดในลักษณะองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเครือข่ายใหญ่
ซึ่งข้อมูลปปง.ระบุว่ามีศูนย์ปฏิบัติการในราชอาณาจักรกัมพูชาเช่นอาคาร 25 ชั้นอาคาร 18 ชั้นอาคารไฮโซและอาคารคลาวคาสิโน
มีขบวนการให้เจ้าของบัญชีม้าสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันการทำธุรกรรม
โดยมีนายก๊กอาน
โดย สัญชาติกัมพูชาเป็นเจ้าของสถานที่
ปปง.ระบุว่าพบข้อมูลเครือข่ายการฉ้อโกงประชาชนที่ลักษณะเป็นการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
มีการรับโอนเงินผ่านบัญชีเงินฝากธนาคารแล้วก็นำเงินที่ได้จากการกระทำความผิดมาซื้อทรัพย์สินใช้ผู้ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ถือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินจำนวนมากในประเทศไทย
จึงมีคำสั่งให้ยึดและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด 90 รายการอาทิเช่น
ที่ดินเงินในบัญชีเงินฝากอย่างนี้ค่ะรวมมูลค่าประมาณ467ล้านบาท
สุดท้ายอาจจะดูเป็นรายเล็กหน่อย รายคดีนายเอื้ออังกูลกับพวก มิจฉาชีพชักชวนประชาชนลงทุนเทรดหุ้นผ่านกลุ่มไลน์ชื่อกลยุทธ์การลงทุน อ้างเป็นกลุ่มสอนการลงทุน ใช้ข้อมูลผลกำไรเป็นลักษณะจูงใจให้ร่วมลงทุนจนหลงเชื่อและข้อลงทุนผ่านแอปพลิเคชันแอปหนึ่งปปง.สืบสวนขยายผลตรวจสอบเส้นทางเงินพบว่า
มีการนำเงินที่ได้จากการหลอกลงทุนเนี่ยเอาไปเปลี่ยนแปลงเป็นเหรียญสกุลเงินดิจิตอล
แล้วจากนั้น
ได้มีการโอนเหรียญไปยังกระเป๋าดิจิตอล
และ
เชื่อมโยงไปยังเครือข่ายของกลุ่มอาชญากรข้ามชาติ
กลุ่ม
บริษัทและคือกลุ่มบริษัทที่สัญชาติกัมพูชาค่ะ
ทั้ง4เคสเนี่ย เขมรล้วนเลย กัมพูชาล้วนเลยสแกมเมอร์ กรรมการธุรกรรมจึงมีมติให้ยึดและยัดทรัพย์สิน31รายการ
มีเงินสดมีเงินในบัญชีเงินฝากอย่างนี้ค่ะรวมมูลค่าประมาณ46ล้านบาท
ที่สุดท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่เดี๋ยวต้องตามดูกันต่อ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องเฉินเจ้อ กับปิ้นกรุ๊ป
ค่ะ
กับประเด็นล่าสุดก็คือยิมเลียกกับเบนสมิธซึ่งในข้อกล่าวหาที่สำนักงานปปง.คณะกรรมการธุรกรรมเขามีมติ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวจะได้ขยายผลกันต่อนะครับ แล้วก็รอดูปฏิกิริยาของฝ้าของพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่เปิดประเด็นนี้ เท่าที่จำไม่ผิดเนี่ยก็จะมีรังสิมันต์โรม เท่าที่จำได้ก็จะมีกรณีของคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรที่อภิปรายเรื่องเกี่ยวกับเครือข่ายเบนสมิธกับยิมเลียก
ค่ะ
และเรื่องนี้ ทำให้รัฐมนตรีคนหนึ่งของรัฐบาลอนุทินลาออกไป คุณวรภัค
คุณธนมนตรีช่วยคลัง
รัฐมนตรีช่วยคลังคงจะจำได้
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวตามดูเรื่องนี้เรื่องใหญ่ โดยเฉพาะเครือข่ายเบนสมิธยิมเลียกเนี่ย ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อ 7:09 น.เรื่องเล่าเช้านี้ครับ